สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับพ่อสุบันครับงวดนี้ได้คุยเร็วแฮงครับเพราะว่าหยัง พ่อเพิ่นฝัน ฝันคืนวันโกนมากก็เป็นวันพระ ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับและบ่มีใครบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดเลขสิออกตัวใด ทุกสิ่งทุกอย่างโชคดวงล้วนๆครับผม พอเพิ่นมาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง เอามาลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง ว่าเลขมันสิเป็นจังได ฝันสิเป็นตะถือเลขบ่หรือว่า ฝันสิเป็นจังไดพอเราฝนตก ฝนตกพอเราก็เลย ออกไปนอนหน้า เพิ่นก็ไปผู้เดียวเพิ่นละตามประสาเพิ่นผู้เฒ่า เพิ่นบอกว่านอนอยู่ ก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้อิหยังเด้ก็บ่ได้คิดหยังปกติก็เขานอนปกติแล้วว่าก็ไปเบิ่งหน้าไปเบิ่ง อันคันแท่หน้าไปเบิ่งโน่นนี่นั่น พอบัด เราก็ไปแต่เว้นพุ่นละพอมันตกค่ำมาแล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ไป กินข้าวกินหยังแล้วเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวออกไปเบิ่งหน้าก่อนสิไปนอนหน้าเนาะเพิ่นบอกเมียเพิ่นบอกอันนี้เพิ่น พอบัดมาหน้าแล้ว เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเพิ่นว่าโอ้ย มื้ออื่นเป็นวันพระตัวนี้แล้ววะเราก็เลยเก็บดอกไม้มา ไหว้พระแล้วก็เข้านอน เพิ่นว่า ไอ้ ตอนเขานอนน่ะก็ปกติแต่ว่า นอนอยู่เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าหลับสนิทบ่หรือว่าเจ้าของบ่ทันได้นอนตอนแรกเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นหูฝาด เพิ่นก็ได้นอนอยู่เพิ่นก็ได้ยินเสียงคนเว้าเพิ่นว่า เป็นเสียงเป็นเสียงเด็กน้อยเว้า แล้วก็ว่าแล้วก็นอนฟังอยู่แล้วว่าเอ๊ะ เด็กน้อยจังไดลูกผู้ใดมานั่งเว้ามายืนเว้าอยู่แถวนี้ เพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นได้บ่เนาะก็สิหลับเลยก็บ่ฮู้สิ จังได๋แล้วก็บ่ฮู้แล้วว่าเหมือนมันอยู่ในภวังค์แล้วว่า ตอนแรกพ่อก็บ่ได้คิดหยังอีดอกเพิ่นว่า ก็นอนฟังเบิ่งว่าเขาสิเว้าอีหยัง พอนี่ ไอ้นั่งเออนอนคิดไปคิดมามีคำหนึ่งหลุดออกมาใส่หูเพิ่นว่า เพิ่นเด็กน้อยคนนั้นบอกว่าไง ฝากซื้อเลขแน่ สองเก้าว่าซั่น แล้วก็ ฟังอีกเทื่อนึง สองเก้าเด้อไง เพิ่นว่า บัดนี้เราก็เลยได้เอ่ยปากถาม เว้าไม่เบิ่งเพิ่นว่า เว้าไม่เบิ่งเอาชัดๆเพิ่นว่า เอาชัดๆเด้อเพิ่นว่า ขอชัดๆ สองเก้าไง เว้าแล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มาเบิ่งเล่าเพราะว่าลักษณะการเว้านั่นเหมือนนั่งอยู่ข้างๆเราว่า เราไปเป็นแนวใดเนาะบัดนี้เราก็เลย สะดุ้งตื่นขึ้นเราก็เลยเดี๋ยวมานี่แหละเจอกันเจอกันก็เลยเดี๋ยวมานั่งเว้ากันคราวหนึ่ง เราก็เลยว่าลองมือเด้อบ่าวหน่องเอ้ย พ่อก็บ่ฮู้ดอกจักสิเป็นจังไดแต่ว่า มันก็ชัดโพดเราอะ มาบอกเลขว่าซั่นแต่ว่าบอกสองตัวเด้สองเก้าตัวเดียว บ่าวหน่องก็ว่าโอ้ยเลขงามเด้อพอสองเก้า งวดมันออกสองศูนย์เนาะงวดนี้อาจสิออกสองเก้าก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้แม่นบ่ พองวดว่าหันบ่มีติดเก้าติดหกเลยเพราะว่าก็บ่ฮู้ล่ะก็พิจารณาเอาแล้วว่า เดี๋ยวพอสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้ก่อนให้เด็กน้อยมันไปซื้อลอตเตอรี่ให้ก่อนจักใบเพิ่นว่าอ่ะลองพิจารณาครับเด้อพ่อสุบรรณครับมาแต่ต้นงวดเลย มาแต่ก่อนหมู่เลยเหรอ อ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ ลองพิจารณามันเด้อเลขพ่อมันครับสองเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวครับ มาเว้าข้างหู นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วคืนวันพระเราวะ บัดนี้เราก็เลย เช้ามาแล้วก็ว่าเดี๋ยว คันมีโชค ก็ได้สิเฮ็ดบุญไปให้เพิ่นว่า แต่ว่าปกติเพิ่นก็ หาลูกใส่บาตรของเราอยู่แล้วเรื่องปกติของเพิ่นเพิ่นก็ใส่ของเพิ่นซุมื้ออยู่แล้ว บ่าวหน่องเลยว่า อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นนำในเด้อว่าซั่น เราก็ว่าก็ก็บอกอยู่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นไผ แต่ว่าได้ยินเป็นเสียงเด็กน้อยเพิ่นว่า เอ๊ะจักสิเป็นจังไดเด้อเราว่าปกติน่ะบ่ค่อยฝันแนวนี้จักเทื่อดอกเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเอาเพิ่นว่าสองเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวครับ พ่อสุบรรณครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปด เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะอีหยังว่าก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ จดไว้ก่อนก็ได้ตัวเลขนะ จดไว้ ไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆที่บ่าวหน่องเอามาลงให้เบิ่ง ก็คือเฮาเฮาเฮาจดไว้ก่อนสินะเฮาจะเพิ่งตัดสินใจพุ่นละคันเฮาสิซื้อมื้อใดเฮาจังเอาตัวเลขของบ่าวหน่องน่ะ มาพิจารณาเบิ่งว่าเออเลขมันคือกันบ่เลขมันคล้ายกันบ่อีหยังประมาณนี้ ก็ลองเบิ่งครับเด้อลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดครับ ลองพิจารณาเบิ่งเพื่อเฮาได้มีโชคไปกับพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะงวดนี้ ผู้ใดได้เลขตัวใดผู้ใดฝัน ก็เอามาแบ่งปันบ่าวหน่องได้นะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ในกลุ่ม หรือจะเป็น เอฟ ซี ที่มาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง จังใดก็ผู้ใดฝันผู้ใดได้ตัวเลขหยังดีๆก็เอามาแบ่งปันกันนะครับเนาะบ่าวหน่องก็ได้เอามาเป็น แนวทางเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี อีกหลายๆคนที่เพิ่นดูช่องบ่าวหน่องนะครับเนาะจะได้งวดนี้วันที่สิบหกเข้ามารับชมไปนำกันกับพ่อสุบรรณนะครับ สองเก้าครับตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆครับสองเก้า สองหกได้เบิดครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวแปรไว้ให้นำนะครับเนาะเพื่อทุกคนได้ได้เบิ่งได้พิจารณาแล้วบอกว่าบ่ต้องเอาเลขอีหยังดอกเอาเลขตัวนี้ล่ะแล้วว่าสองเก้านี่ล่ะ เฮามารับโชคไปนำกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไป ขอโชคแล้วก็ หาฝัน แล้วก็ หาตัวเลขดีๆมาฝากทุกคนเนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็ หลายคนก็บ่ทันได้โชคหลายคนก็ได้โชค แต่ว่า เฮาก็ยังสู้ไปนำกันครับผม สู้ไปนำกันคือเก่าเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับเนาะจังใดลูกหลานหลวงปู่สวง บ่มีผู้ใดอดตายหรอกครับบ่มีผู้ใดอด อันบ่มีผู้ใดอดตายบ่มีผู้ใดอดกินหรอกครับ มีเงินใส่ แน่นอนครับผม ผู้ใดนับถือตาไคร่ ตาไคร่ก็ให้โชคอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะอาจสิบางเทื่ออาจสิเข้าบ่ตรงงวด บางคนก็ถิ่มไปเลยก็มีแต่ว่าบ่าวหน่องว่าอย่าเพิ่งถิ่มเห็นบ่เลขฝันบ่าวหน่องนะ เก้าเก้าหนึ่ง เลขต่องวดแล้วก็เลขฝันบ่าวหน่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง มันก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านสามตัวตรง หลายคนก็ได้โชคกับบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ดีใจนะครับเด้อผู้ใดได้โชคบ่าวหน่องดีใจนะครับบ่าวหน่องบ่ได้มาหลอกเลี้ยงหลอกอีหยัง บ่ได้ว่าสิมาว่าเออผู้ใดถือต้องโอนเงินให้บ่าวหน่องนะจังซั่นสิบ่มีครับมีคนมาว่าบ่าวหน่อง หากินกับ เอฟ ซี บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่ว่าบ่าวหน่องไปตั๋วไปต้ม เอฟ ซี อยู่ไส บ่มีผู้ใดมา อันนี้ก็บ่าวหน่องนะบ่าวหน่องก็ยังคิดอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับบล็อกเรียบร้อย คันบ่มักบ่าวหน่องก็ให้ผ่านครับบ่ต้องเข้ามาเบิ่งเนาะแม่นบ่ผู้เขาเข้ามาเบิ่งผู้เขาได้โชคเขาก็อยากเข้ามาเบิ่งแต่ผู้ใดก็ คันบ่ให้กำลังใจกันก็ ก็อย่ามาว่ากันดอกแม่นบ่นะครับเนาะอ่ะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปครับพอสุบรรณนะครับสองเก้าเน้นๆครับ สองเก้าเน้นๆบ่ต้องแปลเลยล่ะสองเก้าเน้นๆงวดที่สิบหกมิถุนายนหกแปด ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านครับผมขอคุณทุกคนโชคดีครับผมสองเก้าพอสุบรรณครับผมสวัสดีครับ